สวัสดีค่ะ Good morning
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LisaWay อีกแล้วครับผมมาอัปเดตกันแต่เช้าเลยนะครับอ้าว
อะยังไง แอดโป้ใครจะเล่าเป่ายิงฉุบกันก่อน
อ้าวเอายังไงล่ะครับเนี่ยอ้าว
อะ
โอเคครับแอดกิฟไม่ต้องก็ได้ครับแหมวันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาอัปเดตกันนะครับเกี่ยวกับ
<laughs>
VOGUE Australia นะครับ
เออ อลังการยิ่งใหญ่นะ
อ่า
เพราะว่า น้องเรานะ ถือว่าเป็นสาวน้อยนะ หลายพันล้านแล้ว ไม่ใช่สาวน้อยร้อยล้านอีกต่อไปนะคะ
<laughs>
แต่ว่าเรื่องความเป็นสไตล์ ความชิคกี้ดาวเก๋ๆเนี่ย คูลสุดแล้วคนนี้
แน่นอนครับแหมสมญานามแฟชั่นไอคอนระดับโลกนะครับแถมยังมาด้วยไม้แขวนเสื้อทองคำอีกนะครับ
<chuckles> ฉายายาวขึ้นไปเรื่อยๆนะ
เรียกได้ว่าฉายานี้เพียบเลยนะครับถ้าเป็นในส่วนของงานแฟชั่นเนี่ยโอ้โหพูดกันกี่วันก็ไม่หมดนะครับเยอะจริง
ค่ะ จริงนะคะ ล่าสุดก็เป็นกระแสอีกแล้ว โพสต์ภาพล่าสุดมาก็ดูเลโทรนะ ก็แบบเปรี้ยงปังสุดๆ แต่ว่าสำหรับโวค่ะ เขาก็บอกว่าอะไรที่มันโดนใจที่สุดนะคะ ก็คือสไตล์ของน้องลิสที่สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบว่าหาตัวจับได้ยากแบบนี้เลย
ใช่แล้วครับเขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่มีสไตล์มากมายหลากหลายแล้วก็ mix and match เป็นอะไรได้แบบเยอะมากจริงๆนะครับเรียกได้ว่าในบทความเนี่ยเขาถึงกับต้องบอกเลยนะว่าน้องเนี่ยโอ้โหมีหลายลุคหลายสไตล์แล้วก็เปลี่ยนได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวครับ
แล้วก็เป็น Asian Woman คนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ติดอันดับต้นๆ ที่โวกเขายกให้ว่ามีสไตล์มากที่สุดด้วยนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นสายฝารันหมด สายฝอหมดเลยที่เหลือนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับอันนี้ก็เป็นของ VOGUE Australia นะครับซึ่งเขาก็มีการจัดอันดับเนาะสาวๆมากความสามารถมืออาชีพทั้งหลายแหล่นะครับแต่ว่าตาลิสของเราเนี่ยเป็นเพียงแค่คนเดียวนะครับที่เป็นชาวเอเชียนะครับหรือว่า Asian Woman นั่นเองครับที่เขาลงเอาไว้นะ
อืมนะคะ ก็มีการถามถึงกันอยู่หลายๆครั้งบ่อยๆเหมือนกันว่า เอ๊ะ สรุปลิซ่าเนี่ยเป็นสาวชาวอะไรกันแน่ หลายคนก็เดากันไปต่างๆนานา
<laughs>
ยิ่งเจอคุณพ่อเป็นชาวต่างชาติ
ถูกต้องครับ
ก็เดากันไปหลายประเทศมากๆเลยนะคะ
คือต่างชาติบางคนเนี่ยเขาไม่รู้เขาบอกเออลิซ่าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่านะครับบางคนก็ไม่รู้ว่าอ้าวน้องเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าบางคนเพิ่งมารู้ตอนหลังก็มีว่าน้องเนี่ยอ้าวเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับนะ
เออ นอกจากเป็นไทยอย่างนั้นแล้วอยากจะให้เป็นไทยจากค่ายอีกด้วยนะคะ
อ่า
เพราะว่าหลายคนก็เรียกร้องให้น้องทำงานงูนงี้งันกันอยู่
เอากลับมาที่ประเด็นเดิมกันก่อนครับ
ทำไมอะแอปเปิลกำลังจะบ่น
แหม นอกจากที่เขาจะบอกว่าลิซ่าเนี่ยมีมากมายหลายลุคหลายสไตล์แล้วนะครับเขายังพูดไปถึงคุณ
จ้ะ
Hedi Slimane ด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าแหม
อุ๊ยคุณพ่อกราบสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ ก็เขาบอกว่าคุณ Hedi เนี่ยเป็นคนที่มองขาดนะครับเรียกว่ามองออกเลยว่าลิซ่าเนี่ยต้องแต่งตัวแบบนี้แบบนี้แล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าเขาแบบมองออกอะมองเห็นนะเนาะคือคนมีความสามารถด้วยกันนะก็น่าจะมองเห็นกันนะครับอะไรประมาณนั้นแหละ
แต่ต้องบอกว่า ลิซ่าเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของเซรีนจริงๆนะคะ ถ้าทุกคนได้มีโอกาสแวะเวียนเข้าไปใน ไอ จี ของเซรีนเขาซึ่งเป็น Official เลย ต้องบอกว่านางแบบแต่ละลุคเนี่ยลิซ่าชัดๆ คือเท่มาก
<chuckles>
แล้วก็แบบแต่ละลุคนี่คือเป็นสิ่งที่ลิซ่าใส่ที่เราเห็นทุกครั้งในสื่อเลยอะเออ
เป็น เออถูกต้องครับ
ไม่รู้ว่าลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจหรือคุณพ่อออกแบบให้ลิซ่าใส่กันแน่นะ
ไม่ไม่รู้ว่า Lisa เป็นแรงบันดาลใจไปให้คุณ Hedi เขาคิดเพิ่มอีกทีหนึ่ง
เออ
หรือว่า หรือว่าต่างคนต่างเสริมกันนะ
เออ
แต่ แต่ก็น่าจะเป็นต่างคนต่างเสริมแหละ คือ
ค่ะ
เหมือนเขามองออกว่าตาลิสเนี่ย โอ้โฮ แบบเท่ คูลต้องแบบนี้
อืม
ๆ ส่วน Lisa เขาก็ถ่ายทอดผลงานของคุณ Hedi ออกมาได้แบบว่าดูแบบดูดีอะดูแบบยังไงก็ปัง
เออ
อะไรแบบเนี้ยนะครับเนาะ
แล้วก็เอาคอลเลกชัน men ให้น้องใส่ตลอด
อา
คอลเลกชันผู้ชายเนี่ยมาใส่แล้วแบบน้องเก๋จริงๆ เพราะถามว่าน้องเราเนี่ยมีบุคลิกความเซ็กซี่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถึงจะใส่คอลเลกชันผู้ชายยังไงอ่ะก็ยังดูเท่ ก็คือไม่ได้ดูหล่ออะไรไปเลยนะ
ถูกต้องครับ
แต่คือดูเท่นะ พอมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยแฟนๆก็ยิ่งคลั่งไคล้ไปใหญ่เลยนะคะ
อืม ใช่ หลากหลายมาก ๆ อา วันนี้ก็เก็บมาฝากกับ VOGUE Australia นะครับ
ไปแล้วเหรอแอปเปิล
ไปแล้วครับ
เมาส์ต่ออีกหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> เอาไปแล้วก็ได้ค่ะทุกคน
อ้าว
เดี๋ยวไปหาประเด็นอื่นมาให้ดูกันอีกนะจ๊ะ
ได้เลย
อ่ะวันนี้ก็ยังไงอยากให้กินข้าวชงข้าวเช้าอะไรกันเรียบร้อยข้าวทงข้าวเที่ยง
อาใช่ครับ
อ่ะแล้วแต่เลยนะคะ
วันนี้ก็วันศุกร์แล้วใช่ไหมเอ่ย สุด
จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้ว
เออ สุดสัปดาห์กันแล้วนะครับ จะได้พักผ่อนกันแล้วนะครับอะ
ค่ะ โอเคโอเค สู้ๆค่ะ fighting นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ